มันคือรถที่มีตราสีแดงเพื่อบ่งบอกถึงความแรง มันคือรถที่เคยมีแรงม้าต่อลิตรเยอะที่สุดในโลก มันคือรถที่แป และคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย Auto Lift Tech ถ้าเพื่อนๆจะหาของแต่งประดับยนต์ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าทำประตูดูดติดตั้งทีวีในรถกล้องหน้ารถ หรือจะเป็นเครื่องเสียงโฟโคระดับโลก ใครสนใจติดต่อได้เลยครับ ราคาพิเศษสำหรับแฟนเพจ Life of Car BKK มีให้หมดครบทุกความต้องการที่ Auto Lift Tech นะครับ ก่อนที่จะไปมันกันนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความมันของคลิปเราด้วยนะครับ โยสวัสดีเพื่อนๆผมโจ้นะครับ และนี่คือรายการเล่าเรื่อง สี่ ล้อของ Honda Civic Type R เมื่อพูดถึง Type R เพื่อนๆก็คงจะนึกถึง Integra หรือ Civic แต่จุดเริ่มต้นจริงๆของเจ้า Type R เนี่ยมาจาก Honda ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อทีมวิศวกรเขาคิดว่าเราทั้งสร้างรถที่แรงทนและประหยัดน้ำมันได้แล้วทำไมเราไม่สร้างซุปเปอร์คาร์มาสู้กับค่ายอื่นด้วยล่ะ เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาเลยเปิดตัวซุปเปอร์คาร์คันแรกของค่าย Honda มีชื่อว่า Honda nsx มันใช้เครื่องวางกลางที่แรงม้าเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว เจ้า nsx ได้เปลี่ยนภาพพจน์ Honda ที่สร้างแต่รถน่าเบื่อที่ทนและประหยัดกลายเป็นค่ายที่สามารถสร้างซุปเปอร์คาร์ที่ทั้งถูกและทนทานขึ้นมาได้ ซึ่งจุดประสงค์ของมันก็คือต้องการที่จะเป็นซุปเปอร์คาร์ของโลก วิศวกรของ Honda เขาเลยคิดว่าจะปล่อยรถรุ่นที่ดีกว่านี้ เพื่อทำให้ performance ของเขาเนี่ยเท่ากับ Ferrari มีนามว่า nsx R เจ้านี้ได้ผสมผสานความดิบและความแรงของเครื่องยนต์เข้าด้วยกัน มันสามารถขับได้ทุกวันด้วย โดยการเพิ่มแรงม้ามา หก ตัวพร้อมกับน้ำหนักที่เบาลงเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม พร้อมกับสีขาว Championship White หรือสีขาวเบอร์ เอ็น เอช ศูนย์ ที่ออกมาจากรถฟอร์มูล่าวันของ Honda ที่ได้แชมป์ในปี หกสิบ นั่นเอง เจ้า nsx R กลายเป็นรถสนามที่สามารถขับบนถนนได้ และทำให้มันเป็นรถเรือธงของทางค่าย Honda จนทีมงานต้องให้โลโก้ใหม่กับเจ้า nsx R คันนี้เพื่อความแตกต่างที่ชัดเจน เวลาขับไปไหนคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยคันนี้มันไม่ใช่ nsx ธรรมดานะครับ แต่นี่มันคือรุ่นท็อปที่สุดของ Honda เลยครับผม nsx R กลายเป็นรถที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก มันกลายเป็นรถที่นักสะสมและแฟนๆ Honda ทั่วโลกอยากจะครอบครอง และความขลังแห่งตัว H สีแดงก็ได้แผ่กระจายไปทั่วโลกพร้อมๆกับชื่อเสียงของมัน พอวิศวกรของ Honda รับรู้ถึงกระแสตอบรับขนาดนั้น เลยเริ่มที่จะใช้เจ้า Type R พร้อมกับโลโก้ Honda สีแดงใส่ไว้ในรถทุกรุ่นของเขาในยุคนั้น และรุ่นที่เขาใส่ต่อมาก็คือ Honda Integra ดี ซี ทู ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า และต่อมาก็คือ Honda Civic และในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Civic รุ่นแรกของโลกที่ได้ใช้ตรา Type R ก็จุติขึ้นมีนามว่า Honda Civic อี เค ไนน์ ที่เอาตัวถัง Civic รุ่นที่ หก มาทำ อี เค โฟร์ หรือ เอส ไอ อาร์ เอาง่ายๆ มันคือ อี เค สาม ประตูที่ทุกคนรู้จักกัน แต่ตัวถังเจ้า อี เค ไนน์ เป็นครั้งแรกของ Honda ที่ได้มีการสปอร์ตตัวถังแบบ monocoque ออกจากโรงงานเพื่อให้ตัวถังเนี่ยบิดตัวน้อยที่สุดเวลาเข้าโค้งเร็วๆ มันใช้เครื่อง บี สิบหก บี หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบแถวเรียงแบบ ดี โอ เอช สี่ หรือ Dual Overhead Camshaft ที่ถูกปรับปรุงมาจาก บี สิบหก เอ ใน อี เค โฟร์ เอส ไอ อาร์ รุ่นธรรมดา ทางวิศวกรของ Honda ทั้งขัดพอร์ตฝาสูบใหม่ทั้งแคมใหม่ทั้งก้านสูบยาวขึ้น มันก็เลยทำให้เจ้าเครื่อง บี สิบหก บี เป็นเครื่อง เอ็น เอ ที่มีแรงม้าต่อลิตรเยอะที่สุดในโลกของยุคนั้น ด้วยแรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตัวที่ แปดพันสองร้อย รอบต่อนาที แต่ถ้าใครยังไม่สะใจเจ้านี่มันสามารถลากได้ถึง เก้าพัน รอบต่อนาที เพื่อให้ได้เสียงคำรามที่เพราะเสนาะหูพวกเรามากแปะ และถ้าเพื่อนๆคิดว่านี่เยอะแล้วสำนักแต่งชื่อดังของ Honda นั่นก็คือ Spoon Sport ได้เอาเจ้าเครื่องตัวนี้ไปโมเพิ่มและมันทำรอบได้สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีเลยทีเดียว ด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักเบาแค่พันกับเก้าสิบ กิโลกรัมบวกกับเกียร์ ห้า สปีดแบบ Close Ratio เฟืองท้าย สี่จุดสี่ ที่มันชิดขึ้นกว่าเดิมและ แอล เอส ดี มันทำสู่ หนึ่งร้อย ได้ใน หกจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น พร้อมกับตอกเวลาณคลอง ห้า ที่ สิบห้าจุดสาม วิ และทำความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในของมันตกแต่งด้วยสีแดงตัดดำทั้งคันรวมถึงเบาะเรคคาโรสีแดง พื้นสีแดงพรม Type R และพวงมาลัยหุ้มหนังจากโมโมที่มีโลโก้ Honda สีแดงอยู่ตรงกลางอีกด้วย แต่ก็น่าเสียดายมากครับที่เจ้า อี เค ไนน์ เนี่ยถูกวางขายแค่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น นั่นก็เลยทำให้เจ้ารถคันนี้ในเมืองไทยเนี่ยถ้าจะหาแท้ๆเดิมๆเนี่ยถือว่ายากมาก และถ้าเกิดว่าใครหาได้เนี่ยราคาของมันก็จะไปแตะประมาณ หนึ่งล้านบาทเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะหายากมากแต่แฟนคลับ Honda Die Hard ทุกคนเนี่ยก็ยังหลงไหลในเจ้า อี เค ไนน์ จนถึงขนาดเอา Civic อี เค สี่ ประตูกับคูเป้ไปตัดท้ายเพื่อแปลงเป็น อี เค ไนน์ และ อี เค โฟร์ เลยทีเดียว มีช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เห็นเจ้ารถแปลง Honda คันนี้ในประเทศไทยหลาย ๆ คันอยู่ แต่ก็น่าเสียดายมากกว่าเดิมเพราะว่าช่วงหลัง ๆ มาเนี่ยค่าจดทะเบียนและภาษีเป็น อี เค สาม ประตู หรือ อี เค ไนน์ มันแพงมากและจดยากมาก ก็เลยทำให้คนค่อย ๆ เลิกล้มโปรเจกต์ในการแปลงเจ้า อี เค บ้านเราให้เป็น อี เค ไนน์ นั่นเองครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด Honda ได้ปล่อย อี เค ไนน์ รุ่นพิเศษออกมา เจ้านี่มีนามว่า Motorsport Edition ถามว่าพิเศษยังไง พิเศษแน่นอนเพราะไม่มีกระจกไฟฟ้าไม่มีวิทยุไม่มีแอร์รวมทั้งไม่มีพวงมาลัย power นี่มันรถแข่งบนถนนชัดๆ ยังไม่พอเขายังได้ปล่อย อี เค ไนน์ Type อาร์ เอ็กซ์ หรือ อี เค ไนน์ รุ่นสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อีกด้วย และ สอง ปีต่อมาในปี สองพันหนึ่ง Honda ก็ได้เปิดตัว Civic Type R รุ่นใหม่โฉมใหม่เป็นรุ่นที่ สอง ออกมา และใช้ตัวถังเดียวกับ Civic รุ่นที่ เจ็ด มีนามว่า อี พี สาม มันเป็น Civic Type R คันแรกที่ผลิตในยุโรปที่สวีเดนประเทศอังกฤษ เพราะ Civic Hatchback แบบ สาม ประตูเนี่ยเขาถูกจำกัดการขายไว้ที่ยุโรปเท่านั้นทำให้ต้องย้ายรายการผลิต Type R ตามไปที่อังกฤษด้วย และในช่วงเวลานั้นก็มีเครื่องในตำนานได้จูตีขึ้นอีกหนึ่งตัว มีนามว่า เค ยี่สิบ เอ เจ้า อี พี สาม อี ยู Spec ใช้เครื่อง เค ยี่สิบ เอ สองพัน ซีซี สี่ สูบแถวเรียง ทำแรงม้าได้ สองร้อย ตัว ทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน หกจุดห้า วินาที และเร่งความเร็วไปที่ top speed ที่ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ถือว่าเป็น Civic Type R รุ่นแรกที่ได้เปลี่ยนจากเกียร์ธรรมดา ห้า speed เป็น หก speed เจ้า อี พี สาม ถูกสปอร์ตตัวถังให้มีการบิดน้อยลง มีเบรกที่ใหญ่ขึ้น มีเกียร์ close ratio เพิ่มขึ้นเหมือนกับ Type R รุ่นอื่นๆ แต่มันไม่มี แอล เอส ดี และเบาะ Recaro สีแดงที่มีมาในรุ่น Standard ของ อี เค ไนน์ แต่พอเป็น อี พี สาม Japan Spec ทาง Honda Japan ได้ผลิตเครื่องเอง และส่งไปใส่บอดี้ อี พี สาม ที่อังกฤษ แล้วค่อยส่งกลับมาขายที่ญี่ปุ่นอีกหนึ่งรอบ มันใช้เครื่อง เค ยี่สิบ เอ สอง ถูกเปลี่ยนคอ ไอ ดี ใหม่ท่อใหม่แคมที่มีองศาสูงขึ้น ลูกสูบที่มีกำลังอัดมากขึ้นทำให้รอบนี้มันคันแรงม้าได้ถึง สองร้อยสิบห้า ตัวที่ แปดพัน รอบต่อนาที และทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน ห้าจุดแปด วิพร้อมกับความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อนๆคงสงสัยว่าเอ๊ะ Japan Spec เนี่ยมันมีแรงม้ามากกว่า อี ยู Spec ตั้ง สิบห้า ตัว แต่ทำไมความเร็วสูงสุดมันถึงน้อยกว่า นั่นเป็นเพราะว่า Japan Spec มีอัตราทดเฟืองท้ายที่จัดกว่ามาก และมันเห็นผลชัดมากๆในอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ที่ต่างกันเกือบ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที และในรุ่นนี้มี แอล เอส ดี แบบ Helical และสำหรับแฟนๆ สีแดงเบาะ Recaro กับภายในสีแดงก็ได้กลับมาเรียบร้อย เครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาให้แรงขึ้นในการทำศูนย์ถึงร้อยและความเร็วสูงสุดมากขึ้น แต่เจ้า อี พี สาม ก็มีน้ำหนักมากขึ้นด้วยเป็น หนึ่งพันสองร้อยสิบ กิโลกรัม และได้เปลี่ยนช่วงล่างจาก Double Wishbone ที่เป็นแบบปีกนกคู่มาเป็น MacPherson Strut ทำให้มันสามารถเซ็ตโช้คได้มากขึ้น ทุกอย่างเหมือนจะดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่เจ้าคันนี้เนี่ยมันกลับแย่ในด้านความคมและความคล่องตัวในการเลี้ยวทำให้เจ้า อี พี สาม เนี่ยเกิดอาการ Understeer หรืออาการหน้าแถได้ง่ายกว่าเจ้า อี เค ไนน์ มาก ถึงแม้ว่ามันจะคล่องแคล่วน้อยลงคมน้อยลง เราก็ยังได้เห็นจากแฟน Honda ทั่วโลกว่าเขาก็ยังอยากครอบครองเจ้า อี พี สาม คันนี้อยู่ดี แต่ไงก็ตาม Honda เขาได้ปล่อยรุ่นพิเศษรุ่นสุดท้ายออกมาก่อนที่จะยุติการผลิตนั่นก็คือ thirty years anniversary เพื่อฉลองครบรอบ สามสิบ ปีตั้งแต่ Civic รุ่นแรกมันถูกผลิตมาแค่ สามร้อย คันทั่วโลกเท่านั้น เลขหนึ่งรุ่นพิเศษก็คือ Premier Edition ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาแอร์ในรถ และรุ่นสุดท้ายก็คือ C Package เวลาผ่านไปในปี สองพันหก Honda ก็ได้เปิดตัว Civic Type R Hatchback อีกรุ่นมีชื่อว่า เอฟ เอ็น ทู เป็น อี ยู Spec ที่ประกอบในโรงงานเดียวกับ อี พี สาม แต่มันใช้เครื่องยนต์ เค ยี่สิบ แซด โฟร์ ทำแรงม้าได้ สองร้อยหนึ่ง ตัว และเมื่อเป็น อี ยู Spec แน่นอนครับ ความปลอดภัยก็ต้องสูงขึ้นตามกับน้ำหนักตัวรถที่มากขึ้นด้วย โดยเจ้านี่เนี่ยหนักถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และช่วงล่างหลังถูกเปลี่ยนจากปีกนกอิสระเป็นคานแข็ง นั่นทำให้feeling การขับขี่เปลี่ยนไปจากเดิม ขนาดว่าพิธีกรชื่อดังอย่างเจอร์มี่คลาร์กสันจากรายการ Top Gear ถึงกับบอกว่า
ความสนุกจากรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันหายไปหมดแล้ว
และถูกหยุดการผลิตในปี สองพันสิบ เพราะมันไม่ผ่านมาตรฐานด้านมลพิษของประเทศอังกฤษ แต่แฟนๆ Honda ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะในปี สองพันเจ็ด Honda ได้เปิดตัว Civic Type R Japan Spec มีนามว่า เอฟ ดี ทู นี่ถือว่าเป็น Civic Type R รุ่นที่ สาม ของตลาดญี่ปุ่น และเป็น Civic Type R สี่ ประตูรุ่นแรก เพราะมันใช้ตัวถังเดียวกับ เอฟ ดี วัน หรือ Civic ที่ขายในเมืองไทยในยุคนั้น แต่วิศวกรของ Honda ได้ใช้ตัวรถวัสดุแบบอลูมิเนียมมากขึ้น ทำให้น้ำหนักเบากว่า เอฟ เอ็น ทู ถึง หกสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว และด้วยฐานล้อที่ยาวขึ้นกว่า อี พี สาม จาก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรเป็น สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร บวกกับช่วงล่างหลังที่กลับมาเป็นปีกนกอิสระ นั่นทำให้เจ้า เอฟ ดี ทู นิ่งขึ้นอย่างมากเวลาขับด้วยความเร็วสูงๆเครื่องยนต์ของมันยังเป็น เค ยี่สิบ เอ แต่รอบนี้มันเป็น K Series เอ็น เอ ที่แรงที่สุดตั้งแต่ Honda เคยผลิตมา จริงไหมครับเพื่อนๆ มันให้แรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยยี่สิบห้า ตัวที่ แปดพัน รอบต่อนาที กับแรงบิดที่ สองร้อยสิบห้า นิวตันเมตร นั่นมันมากกว่า เค ยี่สิบ เอ ใน อี พี สาม ถึง สามสิบ นิวตันเมตร แน่นอนครับ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดแบบ Close Ratio และยังมีจานเบรกที่ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นอื่นๆอีก ยี่สิบ มิล กลายเป็น สามร้อยยี่สิบ มิล เบรก สี่ pot จาก Brembo เพื่อลดระยะเบรกให้สั้นลงอีกด้วย ภายนอกมันถูกเปลี่ยน part จาก Civic เอฟ ดี เดิมๆ ให้มี Aerodynamic มากขึ้น กันชนหน้าใหญ่ขึ้น ช่องดักลมใหญ่ขึ้น กันชนหลังมี diffuser พร้อมกับ wing หลังที่สูงกำลังดี เพื่อให้ครบเครื่องด้าน Aerodynamic ภายในของ เอฟ ดี ทู ไม่ได้มีเบาะสีแดงจาก Recaro แต่เป็นเบาะที่ทีมวิศวกร Honda ดีไซน์ขึ้นมาเองใหม่ทั้งหมด และพวงมาลัยก็ไม่ได้มาจากโมโม่แต่มันเป็นพวงมาลัยเดียวกับ เอฟ ดี วัน กับแจ๊สชวนชื่นบ้านเรา พร้อมกับเอาโลโก้ Honda สีแดงมาแปะไว้เฉยๆ ภายในสีดำแดงกับภายในสีดำล้วนเนี่ยมีแค่ใน เอฟ ดี ทู สีขาว Championship White และสีเงิน Metallic Silver เท่านั้น ส่วนภายในสีดำตะเข็บแดงจะมีใน เอฟ ดี ทู สีน้ำเงิน Vivid Blue Pearl เท่านั้นเหมือนกัน ยังไม่พอเจ้า เอฟ ดี ทู มีรุ่นพิเศษใส่ไข่สองฟองที่แฟนๆ Type R ทั่วโลกต่างตามหา ไม่ต่างกับการตามหารักแท้เลยก็ว่าได้ และนั่นก็คือ เอฟ ดี ทู Mugen อาร์ อาร์ Boom รอบนี้เครื่อง เค ยี่สิบ เอ ยังแรงขึ้นจาก camshaft ใหม่และท่อใหม่ทั้งเส้น พร้อมกับ อี ซี ยู จาก Mugen ทำแรงม้าได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ตัว มี part ใหม่ที่ดุและโหดมากขึ้นจาก Mugen และน้ำหนักเบาลงเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น จากกันชนหน้าคาร์บอนไฟเบอร์และฝากระโปรงหน้าแบบมีช่องดักลมที่ใช้วัสดุอลูมิเนียม และมันยังมาพร้อมกับ bucket seat ของ Recaro รุ่น เอส พี เอ็กซ์ และมีอีกรุ่นที่ใช้สำหรับการแข่งขันในปี สองพันแปด มีชื่อว่า เอฟ ดี ทู Mugen อาร์ ซี ที่ใช้เฉพาะการแข่ง One Make Race ในรายการ Honda Exciting Cup ก่อนที่จะถูกยกเลิกการผลิตอีกครั้งในปี สองพันสิบ เพราะไม่ผ่านด้านมลพิษและจบยอดขายทั้งหมดไปแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน คันเท่านั้น นั่นทำให้เจ้า เอฟ ดี ทู ทั้งแพงและหายากยังไม่พอ โดยเป็น K Series ที่แรงที่สุด ถ้าเพื่อนๆอยากได้เครื่อง เค ยี่สิบ เอ เอฟ ดี ทู ต้องไปหิ้วมาจากญี่ปุ่น ราคาพร้อมวางเนี่ยจบอยู่ที่ สามแสน กว่าบาทเลยครับผม เจ้านี้ยังถือว่าเป็น Civic Type R เครื่อง เอ็น เอ รุ่นสุดท้าย และผลิตในประเทศญี่ปุ่นเป็นรุ่นสุดท้ายด้วยเหมือนกัน ก่อนที่ทาง Honda จะยกเลิกโปรเจกต์ Type R นี้ ด้วยเหตุผลเพราะว่าต้นทุนการผลิตการคิดการพัฒนามันสูงมากๆ สูงขนาดที่ว่าแทบจะทำกำไรจากรถรุ่นนี้ไม่ได้เลย แต่ Honda เขาก็ไม่ย่อท้อต่อแฟนๆของเขาในปี สองพันสิบห้า Honda ได้ปล่อย Civic Type R อีกรุ่น เปิดตัวใน Geneva Motor Show ครั้งที่ แปดสิบห้า เจ้านี่ใช้รหัสตัวถังว่า เอฟ เค ทู มันไม่ได้ใช้เครื่อง เอ็น เอ อีกต่อไป มันคือการเอาเครื่อง K Series มาแปะโบ และรหัสเครื่องคือ เค ยี่สิบ ซี หนึ่ง มันคือเครื่อง สองพัน ซีซี VTEC Turbo ที่มีระบบหัวฉีด Direct Injection พร้อมกับเทคโนโลยี Honda Earth Dream ทำให้แรงม้ามากถึง สามร้อยสิบ ตัวและแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ขึ้นแท่นกลายเป็น Honda Civic Type R ที่แรงที่สุดตั้งแต่เคยผลิตมา มันทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้ใน ห้าจุดเจ็ด วิ และความเร็วสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร บวกบวกเลยทีเดียว เมื่อแรงม้าเยอะวิศวกรของ Honda ก็ต้องทำช่วงล่างให้เพียงพอต่อการรับแรงม้าของเขาด้วยการใส่ระบบ Adaptive Damper System ลงไป มันช่วยปรับความหนืดแข็งอ่อนของโช้คได้ด้วยปุ่มปุ่มเดียว นั่นก็คือ plus R และมันยังกลายเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าที่ทำเวลาในสนามเนอร์เบิร์กริงได้เร็วที่สุดในโลกที่ เจ็ด นาที ห้าสิบ วินาทีเท่านั้น ซึ่งมันเร็วกว่า Mercedes-Benz เอ สี่สิบห้า ถึง สิบ วิก็คิดดูแล้วขนาดเจ้า เอ สี่สิบห้า มีแรงม้ามากกว่าถึง สามสิบ ตัวพ่วงกับระบบขับ สี่ เขายังไม่สามารถเอาชนะเจ้า Type R คันนี้ได้เลย ยังไม่พอเจ้านี่ถ้าเทียบกับ sport car มันน้อยไปต้องเทียบกับซุปเปอร์คาร์ค่ายดังอย่าง Aston Martin จี ที แปด ที่เขาเนี่ยทำเวลาได้เท่ากันเป๊ะเลย ก็คงจะสมฉายาที่เขาว่าเหนือ tech ยังมี tech Turbo จริงไหมครับ และด้วยชื่อเสียงและอิทธิพลที่แผ่ขยายไปทั่วโลกในปี สองพันสิบเจ็ด Honda ก็ได้ปล่อย Civic Type R รุ่นใหม่ออกมาอีกหนึ่งรุ่น เจ้านี่ใช้รหัสตัวถังว่า เอฟ เค แปด บูม ที่มีแรงม้าเพิ่มจากเจ้า เอฟ เค ทู แค่ สิบ ตัว แต่มันทำความเร็วสูงสุดได้มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มันเป็น Civic Type R ที่เร็วที่สุดตั้งแต่เคยผลิตมา มันเป็นรถโฉมเดียวกับ Civic Hatchback โฉมปัจจุบันของบ้านเรา และมันยังเป็น Civic Type R รุ่นแรกที่ถูกส่งไปขายในอเมริกา แต่หลังที่เครื่องของมันถูกผลิตที่รัฐโอไฮโอตั้งแต่ เอฟ เค ทู แต่มันกลับเพิ่งมาขายในรุ่น เอฟ เค แปด น่าเสียดายแทนคนอเมริกาจริงๆครับสามท่อ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น สาม ท่อ เพราะเวลารอบเดินเบา มันจะปล่อยไอเสียออกมาทั้ง สาม ท่อเป็นปกติ แต่เมื่อเราลากรอบให้สูงขึ้นท่อใบเล็กๆ ตรงกลางจะมีหน้าที่คอยซับเสียงจาก negative pressure ที่อยู่ในท่อ เพื่อให้เสียงมันไม่เกินค่ากฎหมายกำหนดในแต่ละประเทศ ยังไม่พอมันยังมีระบบ rev matching ตอนนี้เพื่อนๆ downshift เพื่อความเนียนนุ่มตอนลดเกียร์อีกด้วย และแน่นอนว่าจะได้ไม่เสียหน้าเวลา shift เกียร์ manual แล้วสาวนั่งอยู่ข้างๆ เมื่อระบบทุกอย่างรวมถึง Aero Part มารวมกัน มันได้ทำสถิติใหม่ที่สนามเนอร์เบอร์กริงไว้ที่ เจ็ด นาที สี่สิบสาม วินาทีเท่านั้น นั่นมันเร็วกว่า เอฟ เค ทู ถึง เจ็ด วิ มันยังเร็วกว่าคู่แข่งของมันที่มีระบบขับ สี่ อย่าง Volkswagen Golf จี ที ไอ Club Sport S ถึง สาม วิ และมันยังเร็วกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สอง ถึง สิบ วินาทีด้วยกัน ความลับของมันก็คือตัวถังเขาสามารถกันแรงบิดได้มากกว่าเจ้า เอฟ เค ทู ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เห็นในเมืองไทยนะครับ เพราะเจ้า เอฟ เค แปด ถูกวางขายไว้ในปี สองพันสิบแปด ณ ตอนนั้นเขามาขายถึง สี่ คัน พร้อมกับค่าตัวราวๆที่ สี่ล้านหกแสนบาทครับผมนอกจากเวลาที่มันทำในสนามแล้ว มันยังได้รับรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร Top Gear และ What Car ที่ได้รางวัล Hot Hatch of the Year สองพันสิบเจ็ด และ Overall Car of the Year จาก International Editor Choice อีกด้วย ถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า Civic Type R ถึงเขาจะขับเคลื่อนแค่ล้อหน้า แต่มันก็ไม่น้อยหน้าคู่แข่งของมันอีกหลายๆ รุ่นที่มีระบบขับ สี่ อย่าง Golf R และ Benz เอ สี่สิบห้า เอ เอ็ม จี โดยการขับหน้าของเขาที่มีเทคโนโลยีทำให้ลดอาการ torque steer ลง บวกกับน้ำหนักรถของเขาที่เบากว่ารถระบบขับ สี่ ไม่แปลกใจเลยครับว่าเจ้านี่มันได้กลายเป็นรถแข่งในคราบรถบ้านที่เร็วและแรงที่สุดตั้งแต่ Honda เคยผลิตมา ปูมเป็นไงบ้างครับเพื่อนสำหรับ อี พี Civic Type R วันนี้นะจัดให้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆรายการที่น่ารักของเรานะครับมาแล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบ Civic Type R รุ่นไหนคันไหน หรือว่าชอบคู่แข่งของเขากันแน่ ก็มาเม้นคุยกับผมได้นะครับ และคันต่อไปเพื่อนอยากฟังอะไรก็เม้นมาได้นะ จริงๆเพื่อนๆเม้นมาเยอะมาก พวกเราก็จะพยายามทำตามให้ครบทุกคันที่เพื่อนๆขอนะครับ แน่นอนที่สุดขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปตั้งแต่ศูนย์วิจนถึงจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปดีๆต่อไป แล้วพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ